สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ ดาวพระพุธนะคะขยับตั้งแต่วันนี้แหละนะคะจนถึงวันที่ 16 มีนาคม ลักษณะของดาวพระพุธที่ขยับก็คือเดินหน้าเข้าสู่ราศีมีนนะคะตำแหน่งพระพุธของชาวลัคนาราศีกรกฎก็คือตำแหน่งวินาศนะคะแล้วก็ตำแหน่งสัจชะคือเรื่องของการเจรจาหรือว่าการเดินทางทั้งใกล้ไกล เรื่องของการพบปะการพูดคุยกันเข้าสังคมบางเรื่องที่เกิดของความกระทันหันก็มี ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะในกรณีของดาวพระพุธของคุณเป็นเจ้าเรือนวินาศก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้พุธเข้าสู่ภพเรือนสุภะ หมายถึงจังหวะของเจ้าชะตาช่วงนี้จะพบเจอในเรื่องของ สถานการณ์ที่เกิดความวุ่นวายเหตุจากเพราะผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาเพราะว่าเป็นวินาศสุภะหรือถ้าช่วงจังหวะนี้จะเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต้องเตรียมความพร้อมให้ดีนะคะทีนี้พุธเนี่ยมีตำแหน่งเป็นทั้งนิจและเป็นทั้งประนะคะในจังหวะนี้ก็ถือว่าวินาศยังอ่อนๆอยู่แสดงว่าถ้าเกิดคุณเตรียมความพร้อมไว้รับรองว่าคุณจะจัดการแล้วก็แก้ไขบางสิ่งบางอย่างได้วินาศสุภะยังหมายถึงว่าเจ้าชะตาจะมีโชคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีคนคอยช่วยไงหรือถ้าเกิดมีปัญหาหรืออะไรก็มีเกณฑ์ของการได้กลับมาหรือว่าจัดการได้นะคะในส่วนของดาวพุธนะคะพุธเป็นเจ้าเรือนอีกเจ้าเรือนหนึ่งคือเรื่องของสหัชชะ เพราะฉะนั้นเกณฑ์สำหรับบางท่านสหัชชะสุภะหมายถึงระยะเวลานี้มีเกณฑ์พบปะผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นคุณดูดวงของคุณคร่าวๆได้เลยว่าพุธของคุณครั้งนี้ตำแหน่งคือสุภะหรือไอ้ตำแหน่งคือสหัชชะหรือวินาศการพบเจอผู้ใหญ่แล้วช่วยเหลือแสดงว่าดาวพุธของคุณเอียงมาทางสหัชชะแต่ถ้าพบเจอผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่สร้างความลำบากให้ จังหวะนี้อาจจะต้องประนีประนอมยอมความพูดคุยฟังเขาอะไรแบบนี้นะคะส่วนถ้าเกิดดาวคุณเอียงมาทางสหัชชะก็ติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีเกณฑ์ของการไปเดินทางไกลไปต่างประเทศทำงานกับคนต่างประเทศมิตรสหายมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงผลักดันเจ้าชะตาหรือให้ความคิดเห็นกับเจ้าชะตาในลักษณะที่จะส่งผลให้คุณได้รับ สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะและวินาศก็แปลว่าเรื่องของการเจรจาเรื่องของการติดต่อเรื่องของการตกลงกันในแบบฉุกเฉิน ในลักษณะที่ เกิดการเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเมื่อดาวหลายดวงอยู่ในเรือนสุภะ ดาวพระศุกร์หรือพันธุหรือความมั่นคง เข้าพบเรือนสุภะเช่นกัน ดาวลาภะเข้าพบเรือนสุภะเช่นกัน ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ไม่ได้เคร่งเครียดกับการที่พระพุธเดินหน้าเข้าไปสู่ภพเรือนนี้ แน่นอนค่ะ เดี๋ยวพุธก็ถอยหลัง ถอยหลังกลับมาในเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของการแก้ปัญหาต่างๆไปอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณเผชิญปัญหา เพราะฉะนั้นพุธไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่อารมณ์เป็นปัญหาใหญ่ และการสื่อสารเป็นปัญหาใหญ่ ทุกเรื่องในช่วงระยะเวลานี้ศาสตร์ชะยังแปลได้เรื่องของสติปัญญา ลัคนาราศีกรกฎใช้สติปัญญาในการเดินหมากเดินเกม ไกด์ไลน์ในชีวิตของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะทำให้เจ้าชะตาไม่ติดขัดอึดอัดใจ ในเรื่องสมมุติว่าไปพบเจอ เพื่อนนี่มีนิสัยไม่ดี ผู้ใหญ่มีนิสัยไม่ดีมันก็ตั้งรับได้ อ๋อ มันเป็นแบบนี้ ดาวมันเป็นแบบนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ลาภผลความมั่นคงเกิดกับชาวลัคนาราศีกรกฎแน่นอน ในช่วงระยะเวลานี้ที่ดาวพระศุกร์นะคะ ยังเด่นอยู่ในเรือนสุภะนะคะ และแน่นอนเด่นไปถึงแบบยาวๆนะ แล้วเดี๋ยวพฤหัสก็จะเดินหน้า เข้าสู่ภพเรือนวินาศ แสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ บางท่านเปลี่ยนแปลงในเกณฑ์ของการเปลี่ยนไปทำงานไกล ทำงานเมืองนอกนะคะ หรือบางท่านมีคนผลักดันความสำเร็จอยู่ข้างหลังนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่บางคนพอพฤหัสเดินหน้าก็อยากไปทำอะไรเบื้องหลัง เป็นเจ้าของกิจการก็ไม่ต้องออกไปประชาสัมพันธ์เอง เป็นผู้จัดการโครงการก็ไม่ได้นะคะ ก็ไม่ได้จะต้องไป เอาหน้าออกไปให้ผู้คนพบเห็น คือหลังพฤษภาคุณอาจจะเป็นคนอยากจะอยู่เงียบๆ หรือ ไปเรียนเพิ่ม ไปจัดการทำอะไรเพิ่ม เพราะว่ามันเป็นช่วงของดาวพฤหัสกับดาวพุธเจอกันก็เป็นคู่วิชาการ หลังพฤษภานะ ซึ่งช่วงระยะเวลาเนี้ย เรากำลังพูดถึง 27 กุมภาถึง 16 มีนา นั่นหมายถึงว่าควรระมัดระวังปฏิบัติตนดีๆ เพื่อรักษาสถานะของคุณในตอนนี้ เกียรติยศของคุณในตรงนี้นะคะ เพราะจังหวะของสุภะเนี่ย ดาวสุภะที่มีดาวหลายดวงเข้าไปพบเจอโดยเฉพาะทั้งการเงิน ทั้งความมั่นคง ทั้งโชคลาภ ทั้งมรดกเนี่ย ระมัดระวังปฏิบัติตนให้ดีแล้วจึงจะประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่คุณควรจะได้รับก็จะได้รับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย เขาเรียกว่ามีลาภผล นะคะ มีลาภผล มีความมั่นคง มีมรดก และบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ของการ ที่เขาเรียกว่า เป็นช่วงระยะเวลาจากนี้ไป จะเป็นผู้มีหลักฐานมั่นคง บิดามารดาช่วยเหลือดี ผู้ใหญ่ช่วยเหลือดี นะคะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลกลับไปเยี่ยมญาติกลับไปเยี่ยมพ่อกลับไปเยี่ยมแม่นะก็มีเกณฑ์นี้ซึ่งแน่นอนนะว่าหลายคนบางทีพ่อแม่ก็เรียกมาเพื่อที่จะแบ่งทรัพย์สินอสังหานะคะเพราะว่าผู้ใหญ่สมัยนี้เนี่ยเขาไม่ได้เกรงกลัวในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินแล้วจะมีปัญหาแต่เขาเกรงกลัวว่าหลังที่เขาจากไปจะเกิดความวุ่นวายเอาจริงนะมันมีดวงนะมันมีดวงคนบางคนที่แบบว่าตอนอยู่เนี่ยปกปักรักษาครอบครัวตระกูลแต่ถ้าตอนตายเนี่ยดวงมันออกเลยนะคะว่าจะเกิดปัญหาวุ่นวายญาติมิตรลูกหลานพี่น้องตีกันอะไรเห็นเลือดเห็นเนื้อฆ่าฟันกันมันมีนะคะมันสามารถอ่านได้แต่ไม่ใช่คุณในระยะเวลานี้มีเกณฑ์ของการได้รับมากกว่านะคะ ได้รับการ support ละนะช่วงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดก็ต้องบอกว่าจะไปเซ็นสัญญาจะไปทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ทำให้เสร็จก่อนวันที่16มีนาเพราะเดี๋ยวดาวเจ้าเรือนสหัชชะตะถอยหลังในเรือนมรณะเขาเรียกว่าทบทวนสวนความกันอีกรอบหนึ่งนะคะช่วงนี้ทำอะไรก็ทำให้สำเร็จไปก่อนแต่ว่าผลลัพธ์มันจะประมาณเดิมเพียงแต่ว่าถ้าคุณรอหลัง16มีนาหลายอย่างมันก็ต้องช้าลงไปเรื่อยๆแต่เอาจริงๆมันก็ดีแหละเพราะแอดจะบอกว่ากรกฎก็นะคะมันก็เป็นจังหวะที่จะต้องเตรียมความพร้อมอะ เดี๋ยวดาวมันจะเข้าสู่ภพเรือนวีนาน่ะปรับเปลี่ยนกระทันหันจัดการรวมถึงเรื่องที่คุณจะได้รับคุณงามความดีไปด้วยก็คืออริศัตรูปัญหาต่างๆทำให้คุณเกิดความมั่นคงในช่วงที่ดาวพฤหัสขยับ นะคะคุณก็ต้องแก้ปัญหาต่างๆไปเขาก็ผจญเพลิงกันมาอย่างตุลก็ พุธอยู่ในมรณะนะคะ ดวงอื่นๆก็มีนะคะที่เขาแบบดาวพฤหัสไปตกวินาศมรณะอาริในตอนนี้ทุกคนก็ต้องผจญผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้เป็นช่วงที่ต้องระวังตั้งรับทีนี้เรามาดูดาวกระทบนะคะ ดาวพระพุธเนี่ยกระทบพื้นดวงเกิด10ดวงของคุณอย่างไรไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีดาวอยู่ในเรือนสุภะนะคะ ดาวของคุณอยู่ในเรือนไหนก็ได้กระทบองศาต่างกันความหนักเบาของคำทำนายต่างกันอยากรู้น้ำหนักเปอร์เซ็นต์ของคำทำนาย ว่ามันมีน้ำหนักอย่างไรไปกระทบกับดาวพื้นดวงเกิดของคุณที่แอดกล่าวถึงเนี่ยคุณก็ไปดูในคลิป ใต้คลิปนี้แอดจะคอมเมนต์ไว้ให้ทีนี้นะคะทำไมแอดจะต้องเขียนดาวพื้นดวงเกิดอยู่ในเรือนนี้แล้วพูดถึงเรือนสุภะเพราะว่ามันกระทบมากที่สุดมีองศาส่งถึงมากที่สุดนั่นเอง ลัคนาราศีกรกฎเราเริ่มต้นที่ดาวมฤตยูนะคะ มฤตยูในเรือนสุภะมักเอาตัวเองเป็นหลักเชื่อมั่นในตัวเองไม่เชื่อมั่น ในคนอื่นหรือเรื่องอื่นจะพิสูจน์ด้วยตัวเองเสมอทีนี้เราพูดแค่พุธนะ เราพูดแค่พุธกระทบมฤตยูนะคะถ้าพุธกระทบดาวอื่นๆหรือดาวอื่นๆกระทบกับมฤตยูในพื้นดวงเกิดที่อยู่ในเรือนต่างๆเนี่ยที่คุณเห็นดาวเรียงรายมากมายในสุภาเนี่ยแอดทำนายไปแล้วลองย้อนไปฟังนะคะ ดาวพุธกระทบกับมฤตยูในเรือนสุภานั่นหมายถึงว่าช่วงจังหวะเนี้ย เจ้าชะตา มีเกณฑ์ของการเขาเรียกว่าติดต่อประสานงานกับผู้ใหญ่ อย่าใช้อารมณ์นะ คุณถึงจะได้โชคลาภความสำเร็จต้องฟังนะคะ ต้องฟังในสิ่งที่เขาพูด ต้องฟังในสิ่งที่เขาแนะนำ เพราะว่าดาวพุธเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ เข้าไปเจอกับมฤตยู มฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนสุภะของลัคนาคุณ หมายถึงคุณเป็นคนที่ไม่เชื่อใคร แต่ระยะเวลานี้อาจจะต้องการ เขาเรียกว่าผลประโยชน์หรือ สิ่งต่างๆที่มันจำเป็นจะต้องฟังความคิดเห็นของคนใดคนหนึ่ง เขาอาจจะเป็น อะไรนะคะ เป็นผู้ที่จะออกทุนให้คุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ มีคุณมีโทษกับสิ่งที่คุณจะทำในช่วงนี้ เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรก็ช่าง ก็ต้องบอกว่าระยะเวลานี้ขอให้เจ้าตาตั้งอกตั้งใจฟังเขาศึกษาจากเขานะคะ เพราะว่ามันจะมีเนี่ยคนเหล่านี้บุคคลเหล่านี้ มีลักษณะที่จะช่วยเหลือ ไม่ได้มาเพื่อมาแขวะมาแสะอะไรดาวพุธอยู่ตรงนี้ก็คือเอาจริงๆถ้าถามแอดนะ เขาก็อ่อนมาล่ะนะคะ เขาก็อ่อนมา เพียงแต่เราก็แข็งนะ เรามีดาวมฤตยูนะคะ เพราะฉะนั้น คำพูดหรือการเจรจาในระยะเวลานี้โดยเฉพาะเรากำลังจะเข้าไปพึ่งพาอะไรจากใคร มีผลที่จะพลิกผันชีวิตคุณให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงได้เลย ดาวพุธในเรือนนี้นะคะ ยังหมายถึงว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ของการเดินทางไกลหรือไปต่างประเทศนะคะ แต่ต้องเหน็ดเหนื่อยนะ แอดมองว่าเหนื่อยหน่อย ทั้งมฤตยูตั้งรับทั้งพระพุธเป็นนิจเป็นประนะคะในเรือนนี้แต่มีเกณฑ์ไปไหมมีเกณฑ์ไป และมีเกณฑ์ไปแล้วได้ดีไหมมีเกณฑ์ไปแล้วได้ดี ไปแล้วประสบความสำเร็จ ไปแล้วได้เงินได้ทอง ไปแล้วขยับตำแหน่ง ไปแล้วเห็นทิศทางนะคะ เพียงแต่มันลำบากต้องค่อยๆทำไป หรือได้ผ่านการต่อสู้หนักๆนะ มันต้องหนักนะ เพราะพูดมันไม่มีแรงเลยนะคะ อย่างสมมุติว่าการเดินทางต่างๆเนี่ยจะต้องมีเอกสารสัญญาอะไรต่างๆ ขอให้รัดกุม เพราะว่าดาวสหัชชะเป็นประเป็นนิจอยู่ในเรือนที่9นะคะ มันแปลว่า เอกสารสัญญาต่างๆอ่ะ คุณต้องละเอียดรอบคอบให้มาก มิฉะนั้นมันจะไม่สามารถที่จะให้ประโยชน์กับคุณได้ และกลับกลายเป็นคุณถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปทำงาน คุณจะเดินทางไปเรียนทั้งหมดเนี่ยแหละนะคะ ต่อไปนะคะ พุธกระทบกับพระอาทิตย์ ไม่ว่าจะอยู่ในเรือนใดก็ตามนะคะ แต่ถ้าอยู่ในเรือนสุภะก็ต้องเรียกว่าเป็นการกระทบที่รุนแรง พระอาทิตย์ในเรือนสุภะนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าด้วยพื้นดวงเกิดเนี่ย เป็นคนที่มักจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะคะ เป็นคนที่ ต้องบอกว่าทำ เป็นภพเรือนที่ เป็นคนที่ มีคนเขาเรียกว่ามีคน การมีดาวพระอาทิตย์มีคนนับหน้าถือตา ตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยพื้นฐานดวงก็บอกเลยว่ามักจะประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กๆหรืออายุน้อยๆไม่ว่าจะเป็นการวางแผนเรื่องเรียนเรื่องทำงาน ดาวอาทิตย์ตำแหน่งเนี้ยมันเป็นอุจาวิราชนะคะ แล้วก็เป็นคู่ธาตุใหญ่คู่มิตรใหญ่ของดาวพฤหัส ซึ่งตอนเนี้ย พฤหัสอยู่ในเรือนลาภะแต่กำลังรวมพลัง เพราะฉะนั้นแอดบอกเลยว่าพระอาทิตย์ในเรือนนี้ส่งผลดีให้กับเจ้าชะตาแน่ๆในเรื่องของความสำเร็จนะคะ ความสุขสบายความรุ่งโรจน์ การศึกษาต่อ การทำงาน การติดต่องานนะคะ การเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางในชีวิตนี้ไม่ว่าการงานการเงิน หรือ อะไรต่างๆก็ตามที่มันเกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกระทันหันเนี่ย แอดบอกเลยว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าชะตาก็ต้องยอมรับว่ามันมีดาวหลายดวงเหลือเกินสารวนอยู่ในเรือนนี้ ซึ่งแน่นอนเนี่ยมันมาทั้งเรื่องของความถูกใส่ร้าย การถูกอิจฉาริษยานะคะ การพยายามจะถูกทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง อันเนี้ย คุณต้องไประวัง นะคะ เพราะว่าดาวพวกนี้ที่แอดกำลังพูดถึงอย่างดาวเสื่อมเสียก็1กับ8เจอกัน 8 เป็นเรื่องมรณะ มรณะแปลว่าเงินของคนอื่น เพราะฉะนั้นการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นต้องระมัดระวังที่สุดนะคะ มรณะแปลว่าเรื่องของเก่า ของของคนอื่น คุณต้องไปจัดการของของคนอื่น ก็ดูแลมันให้ดี มีหลักมีฐาน มีการค้ำประกัน มีหลักฐานทุกอย่าง ใครจะมาว่าคุณ ทรยศคดโกงไม่ได้ เพราะว่าคุณทำงานตรงไปตรงมา เรือนที่9ยังหมายถึงเรื่องของกฎหมายด้วยนะคะ ก็มีเกณฑ์แหละว่าบางคนว่าความชนะ บางคนเป็นทนายความ บางคนไปเรียนกฎหมายเพิ่มเติม แน่นอนมันก็จะเกี่ยวกับจิตวิทยาการต่างประเทศอักษรศาสตร์ อะไรพวกนี้ด้วย ก็ถือว่ารุ่งโรจน์มากสำหรับดาวพระอาทิตย์นะคะ การเงินเข้านะ เมื่อพระพุธกระทบกับพระจันทร์นะคะ จันทร์ของคุณเนี่ยเป็นเจ้าเรือนตน นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยจะมี2อย่างคือเป็นคนที่ไปไหนใครก็อยากนับถือกับเป็นคนที่พวกแกต้องนับถือฉันนะ อยู่ที่ว่าคุณจะอยู่ในลักษณะของ ดาวอย่างไร เจ้าชะตานะคะจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า คิดถึงอนาคต มีความสำเร็จสูง และวางตัวเป็นผู้ใหญ่ เสมอนะคะ คนชอบก็ชอบเลย คนไม่ชอบก็ไม่ชอบ เพราะเขารู้สึกว่าคุณไปโอ้ตัวไปอวดตัวไปอะไรนะ หลงในอำนาจตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็มีประมาณอย่างนี้ คือคนที่มีดาวจันทร์อยู่ตรงนี้นะ แอดต้องบอกว่าไม่วันใดวันหนึ่งคุณก็ต้องเป็นเจ้าคนนายคน นะคะ มีเกียรติยศ มีชื่อเสียง มีวาสนา เรียนสูงการศึกษาดี ทีนี้จันทร์กับพุธมาแสดงว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยคุณติดต่อเจรจา คุณทำงาน คุณทำเอกสารต่างๆ ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าดาวพระพุธกับดาวพระจันทร์เวลาพบเจอกันเขาจะเป็นคู่ที่แบบ ส่งเสริมกันในเรื่องของความมหาเสน่ห์ นะคะ แล้วก็จะเป็นในลักษณะของคู่มิตรเกื้อกูล นะคะ ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นคนมีเสน่ห์มาก ได้ดีเพราะปากนะคะ แล้วก็ ระวังในเรื่องของการทำเรื่องเงินเรื่องทองนะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ของการกู้เงินนี่นะคะ มีเกณฑ์ของการกู้เงิน หรือมีเครดิตดี หรืออยู่ดีๆ บริษัทเครดิตนู่นนี่นั่น ส่งวงเงินมาให้เอาเช็คก่อนนะ เช็คก่อน เพราะว่าดาวจันทร์ไม่ได้กระทบแค่4 ดาวจันทร์กระทบ6ด้วย บางทีมันมีถูกหลอกทางเรื่องออนไลน์ ให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะ ต่อไปการกระทบกับดาวพระอังคาร อังคารตำแหน่งนี้นะคะ เป็น อังคารตำแหน่งคู่สมพล นะคะ เวลากระทบกับพระพุธเนี่ย เขาจะเป็นคู่ปะทะ เป็นคู่วิชาการ เป็นคู่ดุดันนะ แต่ถามว่าขยันขันแข็งไหม ต้องเรียกว่าขยันขันแข็งนะคะ ตัวเจ้าชะตาระยะเวลานี้ก็ คือด้วยพุธเนี่ยมันเป็นพุธ9นะคะ พุธ9แปลว่าเป็นพินทุบาท ดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนกัมมะ และเป็นเจ้าเรือนปุตตะ เพราะฉะนั้นในระยะเวลานี้นะคะ เจ้าชะตาระมัดระวังการพูดคุยเจรจากับคนอายุน้อยกว่า รวมถึงการทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ การทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ พวกเนี้ย มันจะมีการงัดข้อทางความรู้กันถกเถียงกัน และพร้อมที่จะงัดเชิงหลักวิชาการมาต่อสู้กันนะคะ ซึ่งแอดมองว่าด้วยดาวหลายๆดวงอยู่ตรงนี้รวมถึงพระศุกร์เนี่ย เจ้าชะตาจะพลิกแพลงเก่งแก้ปัญหาได้ปรับตัวได้ ก็ค่อยๆทำไป อย่าโมโหเจ้าโทสะอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนเนี่ยมันจะมีความรุนแรงในการปะทะกัน ถามว่าปะทะกับใคร แอดว่าปะทะกับ 1 เพื่อน 2 พี่น้องนะคะ ญาติมิตรนะคะ เพราะว่าอังคารเนี่ย ถ้าจะรุนแรงจริงๆ คือกระทบในเรื่องการเงินกับผู้ใหญ่ บางทีอาจจะไปของบ ขอโครงการ อนุมัติมาให้น้อย อนุมัติงบประมาณมาอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ต้องระวังฟังเขาก่อน นะ เพราะว่าการที่ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนสุภาบางที ดาวพุธอยู่ในเรือน9อย่างเงี้ย ไม่ใช่เจ้าเรือนสุภา ดาวพุธอยู่ในเรือน9เนี่ย มันพร้อมที่จะพูดจนผู้ใหญ่โมโหได้นะ ในช่วงเนี้ย ต้องระวังความร้อนแรงดังไฟเออร์เลยนะ พินทุบาทซ้อนนะคะ พินทุบาทซ้อนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนาะอยู่ในเรือน9นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเจ้าตาอย่างนี้ว่า ช่วงระยะเวลานี้พุธถึงพุธเนี่ย ไม่มีปัญหาในเรื่องศัตรูเก่าไม่มีใครทำอะไรได้นะคะพุธถึง1ก็ช่างพูดช่างเจรจาพุธถึง8เนี่ยระวังคำพูดของตัวเองรับปากรับคำไปแล้วแล้วทำไม่ได้เนี่ยยิ่งหนักเพราะว่ามันอยู่ในเรือนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่กำลังเล็งเห็นส่วนพุธกับศุกร์เนี่ย นะคะอยู่ในเรือนสุภะระวังจะได้รับการ ระวังความมีเสน่ห์จะได้รับการอุปถัมภ์จะได้รับการดูแลอย่างพิเศษและผิดศีลธรรม คือมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ เหนือสิ่งอื่นใด ดาวพุธถึงดาวพุธคือไม่มีใครอะไรทำอะไรเจ้าชะตาได้ยกเว้นตัวเจ้าชะตาเองศัตรูเก่าเบียดเบียนแต่ทำอะไรคุณไม่ได้ ผู้ใหญ่เก่าที่เคยเกลียดชังกันนะคะมาวุ่นวายมาบอกว่าคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำอะไรคุณไม่ได้สิ่งที่ควรระวังคือสุขภาพทรุดโทรมช่วงจังหวะนี้เนี่ยเดินทางไกล นี่คือเสียงของไอ้แมวน้อยแอดนะคะเปิดพัดลมนะอาจจะมีเสียงพัดลมเข้าต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ <coughs> ต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีดาวพฤหัสนะ <coughs> คนที่มีดาวพฤหัส กระทบกับดาวพระพุธนะคะ ก็ต้องบอกว่าด้วยพฤหัสพื้นดวงเกิดของคุณในเรือนนี้เป็นเกษตราธิบดีแอดถือว่าบุพเพของคุณเนี่ยเกิดมาดีนะพฤหัสในเรือนสุภะถือว่าเป็นคนที่เกิดมาในลักษณะสูงส่ง เป็นเชิงมุมที่ดีเป็นดาวที่ดีแม้ในช่วงระยะเวลาเนี้ย ดาวพฤหัสจรเนี่ยจะอยู่ในลักษณะของการแบบ กลุ่มร่วมกับมฤตยู บอกเลยว่าการมีพื้นดวงเกิดเป็นพฤหัสตรงนี้ไม่ว่าคุณจะเกิดมายากดีมีจนอย่างไร ต้องเติบโตเป็นคนที่มีบุญภาวาสนาส่งมีบุญมีบารมีมีตำแหน่งใหญ่โตมีคนรักมีคนเคารพนะคะพฤหัสตำแหน่งนี้จังหวะนี้เจ้าตาบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการไปเรียนคอร์สสั้นๆหรือไปพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นในช่วงนี้นะคะไปพยายามปกปิดข้อบกพร่องของตัวเอง ดาวพุธในเรือนนี้ถูกกระทบกับพระพุธเนี่ย มันเป็นวินาศนะคะวินาศสุภะมีเกณฑ์ของการปรับปรุงปรับเปลี่ยนกระทันหันหรือมีเกณฑ์เดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนกระทันหันชอบไหมไม่ชอบหรอกแต่ปรากฏว่าตำแหน่งที่ไป มหาลัยที่ไปที่ทำงานที่ไป ทำไปแล้วประสบโชคดีอย่างไม่คาดฝันลงล็อกอย่างไม่คาดฝันดาวพฤหัสที่ตั้งรับในภพที่9ไม่ว่าดาวอะไรเข้ามาก็ตามแอดบอกเลยว่าดาวพฤหัสตรงนี้จะช่วยผ่อนผันบรรเทา ทุกข์บรรเทาความยากลำบากให้กับเจ้าชะตาแน่นอน ไม่ว่าดาวอะไรจะเข้ามานะคะ พฤหัสตรงนี้รับได้นะ แล้วก็มีเกณฑ์โยกกับดาวพฤหัสจรด้วย ถือว่าดีค่ะ โชคลาภคือสมมติว่าพฤหัสเดิมถอยหลังพฤหัสจรเดินหน้า โชคลาภมันก็จะเหลือครึ่งเดียวพฤหัสเดิมตอนนี้เป็นไงคะกำลังแบบอยู่นิ่งๆเก็บอารมณ์เก็บพลังเก็บความดีงามยังไม่ได้เดินหน้าไปไหนส่วนพฤหัสเดิมเดินหน้าหรือถอยหลังองศาขัดกันแต่ว่ามันก็ได้พลังงานดีๆหรือได้เรื่องดีๆเข้ามานะคะเพราะนั้นเกณฑ์ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงได้ตำแหน่งสูงขึ้นก็มาเช่นกัน ต่อไปในส่วนของพระศุกร์เป็นมหาอุดในเรือนศุภะ นะคะเจ้าตาเนี่ย ต้องบอกว่าถ้าอยากฟังดาวศุกร์กระทบดาวศุกร์เนี่ยก็ไปฟังในดาวศุกร์ย้ายนะคะเข้าเป็นมหาอุดทำเรียบร้อยแล้ว ลักษณะของศุกร์ในสุภาพื้นดวงเกิดหรือว่าไปกระทบ กับดาวพระพุธเนี่ยไม่ว่าดาวศุกร์คุณจะอยู่ในเรือนใดก็ตามแอดมองว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ ช่วงระยะเวลานี้บางคนก็จะสนใจในเรื่องของศาสนาสนใจในเรื่องกฎหมายแบบไปเรียนเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะสนใจในเรื่องของที่ดินในเรื่องอสังหาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นเซลล์บอกขายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นระยะเวลานี้แอดมองว่าเจ้าชะตามีการทำสัญญาหรือขายได้หรือได้ความสำเร็จทางด้านเงินทอง นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ก็มีเรื่องของความสำเร็จทางด้านเงินทองแล้วก็เจ้าชะตามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ อย่างสูงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่ดินเครื่องประดับของมีค่านะคะของหรูของดีในช่วงนี้มีเกณฑ์แตะต้องได้จับต้องได้ นะ ศุกร์ในเรือนนี้ยิ่งไปทำบุญยิ่งดีนะคะ ต่อไปในส่วนของคนที่มีดาวพระเสาร์นะคะ ในส่วนของคนที่มีดาวพระเสาร์ ในเรือนสุภะ หรือว่าในราศีมีนก็ต้องบอกว่า เป็นคนที่ แข่งขันเก่ง นะคะ ขอให้มีคู่แข่งเหอะจะทำจนประสบความสำเร็จและต้องเป็นหนึ่งมีลักษณะของความเป็นหนึ่ง อยากเป็นหนึ่งต้องชนะต้องได้ต้องดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ้าตามีเขาเรียกว่าความกดดันในตัวเองค่อนข้างสูง ดาวเสาร์ในเรือนสู่ภาพื้นดวงเกิดนะคะ ต้องบอกว่า เจ้าชะตาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ เสาร์ในเรือนที่9เนี่ย มากบ้างน้อยบ้างจะต้องมีเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับการฉ้อโกง ของพี่น้อง ของบริวาร นะคะ หรือมีปัญหาเพราะพี่น้องและบริวารทำให้เกิดความเสื่อม นะ ภพที่9เนี่ยเป็นภพของเวรกรรม ชาติปังกร ภพบุพกรรม บุญวาสนา นะคะ เมื่อดาวเสาร์เข้ามาอยู่ในเรือนเนี้ย ถามว่ามีคุณไหม แอดมองว่ามีคุณนะ มีคุณทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเป็นผู้มีสติปัญญาค่อนข้างสูง เป็นที่เคารพนอบน้อมในผู้คน หรือคนในสังคมเนี่ยค่อนข้างที่จะ เชื่อมั่นในตัวเจ้าชะตา คุณเป็นคนเข้าใจชีวิตรู้จักชีวิตนะคะ เรียนรู้ไม่นานหรอกในเรื่องรักโลภโกรธหลงสุดท้ายจะปลงและเข้าใจในทุกอย่างเลย และเป็นคนที่เดินทางไปต่างประเทศกลับมาในประเทศอะไรคือไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเดินทางบ่อย นะคะ เดินทางบ่อย เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้เนี่ย <coughs> เจ้าชะตามีเกณฑ์ของการได้ร่วมงานกับคนมีอำนาจนะคะ หรือ2มีเกณฑ์ได้รับความเคารพนับถือของคนอื่นโดยไม่ต้องแสวงหา เพราะมันเป็นไปตามตำแหน่งหน้าที่ที่คุณได้รับการเลือกตั้ง นะคะ ดาวเสาร์ในเรือนที่9เนี่ยให้อำนาจให้ความเคารพ ได้รับการเคารพนะคะ แล้วก็ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตานีเข้ามาสู่ภพเรือนสู่พระบางคนก็มีเกณฑ์ของการได้แต่งงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างมีตังค์นะ แต่งงานแล้วมีโชคลาภมีความสำเร็จได้เงินได้ทอง นะคะ คือดาวเสาร์ในเรือนนี้ต้องบอกว่าดีนะสำหรับแอดอะดีเพียงแต่ว่าบางครั้งมันล่าช้า เพราะดาวเสาร์เป็นดาวช้าๆต้องรออายุ50ก่อนอะไรแบบเนี้ย ต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีดาวพระราหูนะ คนนี้ก็ต้องเรียกว่าราหูทับราหูนะคะถ้าเจ้าตาอยากฟังรายละเอียดของราหูทับราหู หรือราหูส่งผลกับราหูที่อยู่ในเรือนต่างๆ เนี่ยแอดทำนายไปแล้วย้อนไปฟังตอนดาวราหูย้ายนะคะ ในราศีมีนเนาะ ก็ ผลกระทบของราหูกับพระพุธในช่วงระยะเวลานี้คือรับปากรับคำระวัง ในเรื่องของผู้ใหญ่นะคะเจ้าตาในช่วงระยะเวลานี้จะได้คบค้าสมาคมกับผู้กว้างขวาง นะ แล้วก็จะเป็นคนที่ อาจจะได้รับโชค จากการพนันจากผลดีจากการเสี่ยงโชค หรือไม่งั้นคุณก็จะเป็นคนที่เดินทางท่องเที่ยวไปในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ คือดาวราหูให้คุณพอสมควร แต่พอมันทับกันเนี่ย <coughs> มันจะมีเรื่องของมรดกหรือมีเรื่องของผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เจ้าตาชาวลัคนาราศีกรกฎที่มีดาวราหูอยู่ตรงนี้ แอดว่ามีเกณฑ์สูญเสียผู้ใหญ่หรือสูญเสียคนที่ตัวเองนับถือไปมากๆ เช่นเกษียณไป หรือย้ายสาขาไป หรือย้ายตำแหน่งไปนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ พลัดพรากจากเป็นจากตายมันได้เหมือนกัน แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะมันมีเกณฑ์ของการเงินเข้าความสำเร็จชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยที่มันส่งต่อกัน ขอให้เจ้าชะตาระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้คือ บางทีเวลาเราเข้าไปรับทำกิจการใหม่ๆ หรือเข้าไปนั่งตำแหน่งใหม่ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือฟัง แล้วก็มองดูให้ชัดที่สุดก่อนที่จะไปประทะหรือไปรับปากอะไรใคร เพราะว่าคุณยังไม่รู้จักพื้นที่ นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็ระมัดระวังไปหลุ่มหลงมัวเมา ชอบเที่ยวเตะชอบเดินทางนะคะ หรือทำอะไรที่มันแบบ เสี่ยงๆนะคะ ที่ไม่ถูกกฎหมายอะต้องระวังที่สุด ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระเกตุนะคะ พระเกตุยกเข้าราศีมีนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องบอกว่า ช่วงระยะเวลานี้โอ้โหเกตุคือ9สุภาก็คือ9อยู่ในเรือน9มีดาวมารุมมาตุ้มลุมรักแมรี่เต็มเลย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุณจะได้สัมผัส มิติพิศวงแล้วล่ะในรอบนี้นะคะ เพราะว่าเกตุไปเจอกับพระอาทิตย์และการสัมผัสเนี้ย จะทำให้คุณถูกหวยรวยเบอร์ถูกอะไรบางอย่างหรือได้งานใหญ่อะไรบางอย่างด้วยนะคะ มีเกณฑ์นะ เพราะว่าดาวต่างๆที่รออยู่ในเรือนสุภานั้นตั้งรับดาว9ได้ค่อนข้างดี ดาวพระเกตุได้ค่อนข้างดี พอตั้งรับแล้วก็ปรากฏว่าจะเป็นคนที่พูดจาดี เป็นที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนคิดเร็วทำเร็วแก้ปัญหาเร็ว การก้าวหน้าค่อนข้างเร็วกว่าคนอื่นนะคะ ช่วงนี้อย่าไปให้เพื่อนยืมตังค์นะ หมด นะ เบี้ยหัวแตกหมดนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงเป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีกรกฎเกี่ยวข้องกับดาวพระพุธที่ขยับสู่ภพเรือนสุภะนะคะ ขอบพระคุณทุกการ support ไม่ว่าจะเป็นการแชร์คลิปการสมัครสมาชิกช่องนะคะ การส่ง Super Thanks มาเลี้ยงกาแฟกัน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ